ส่องผลงานเจเจในปี สองพันยี่สิบสี่ กับการพาทีมซานดิเอโกโมโจสู้ยิบตาติดท็อป สาม PVF พร้อมสถิติโหดทะลุตาราง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งครับกับสาระดีกีฬาดังครับใครว่าอายุ สามสิบแปด จะเล่นวอลเลย์บอลระดับโลกไม่ได้เจเจ NootsaraTomkom คนนี้นะครับยังเซตได้แม่นจ่ายบอลได้เนียนทำสถิติสุดปังในลีก PVF ของสหรัฐอเมริกาวันนี้นะครับสาระดีกีฬาดังจะพาทุกท่านไปส่องผลงานสุดโหดของเจเจกับทีมซานดิเอโกโมโจจะเก่าแค่ไหนจะเก่งแค่ไหนเราไปดูกันครับเจเจของเรายังโหดนะครับสถิติเซตขึ้นแท่นอันดับสามของลีกลงเล่นนะครับแปดสิบแปด เซตทำแอสซิสต์ไปทั้งหมด เก้าร้อยสามสิบสอง ครั้ง เฉลี่ยต่อเซตครับ สิบจุดห้าเก้า ต่อครั้ง ติดอันดับ สาม ของลีกนะครับ อันดับหนึ่ง แอชลีย์ วานนะครับ แกรนด์ราปิดไรท์ทำไป หนึ่งพัน แอสซิสต์ อันดับสอง อลิซากาชิวเดนนะครับ จากเวกาทิวทำไป เก้าร้อยเจ็ดสิบหก แอสซิสต์ ไม่ใช่แค่ติดอันดับนะครับ แต่ยังทิ้งห่างมือเซตฝรั่งรุ่นน้องอีกหลายคน และที่สำคัญคือเล่นได้อย่างสม่ำเสมอไม่มี drop ผลงานของเจเจนะครับไม่ใช่แค่เซตเกมรับก็สุดนะครับติดท็อป สิบ การขุดทั่วลีกเจเจของเราครับรับลูกตบจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบ ครั้งเฉลี่ย สามจุดศูนย์เจ็ด ครั้งต่อเซต ติดอันดับ เก้า ของลีกซึ่งส่วนใหญ่นะครับอันดับบนๆจะเป็นลิเบโรมืออาชีพจะมีมือเซตกี่คนในโลกที่ทั้งเซตเทพทั้งรับลูกตบเก่งจนติดท็อป สิบ กับเขาด้วยนี่แหละครับมือเซตในตำนาน ผลงานทีมเก่าซานดิเอโกโมโจเก๋าเกมแต่ยังแกร่งแม้ว่าโมโจนะครับจะไม่ได้อยู่จ่าฝูงแต่ก็ปิดฤดูกาลด้วยอันดับสามของลีกถือว่าสุดสวยเลยนะครับชนะ สิบสาม แพ้ สิบเอ็ด ได้แต้มรวมไป สามสิบเจ็ด คะแนนอัตราส่วนเซตนะครับ ศูนย์จุดสี่แปดศูนย์ และแต้มรวมที่ทำได้ สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง แต้มใกล้เคียงกับทีมแกร่งอย่างแกรนด์ราปิดไรท์และโอมาฮาซูเปอร์โนวาเลยทีเดียวเจเจของเรานะครับคือกำลังหลักที่พาทีมโมโจยืนหยัดได้ตลอดทั้งซีซั่น คุณผู้ชมครับหลายท่านนะครับอาจจะมีคำถามนะครับว่าทำไมเจเจยังเล่นได้ในลีกระดับนี้ จุดเด่นของเจเจของเรานะครับการเซตเจเจนะครับเซตแม่นแบบอ่านใจเพื่อนคุมเกมเร็วดีเยี่ยมนะครับควบคุมจังหวะในแมตช์ได้เหมือนวางแผนล่วงหน้า เกมรับเหนียวแน่นทั้งบล็อกทั้งรับตบ หนึ่ง ความแม่นในการเซต สอง การอ่านเกมเร็วและเด็ดขาด สาม ประสบการณ์ระดับโลกที่สะสมมาหลายสิบปี และ สี่ ความขยันบวกกับความเป็นมืออาชีพ สิ่งเหล่านี้ครับทำให้เจเจยังคงไต่ top class ของลีกได้ อายุ สามสิบแปด สำหรับคนทั่วไปอาจเป็นปลายทางกีฬา แต่กับเจนุชนี่คือบทพิสูจน์ว่าประสบการณ์บวกกับความฉลาดทางเกมคือสิ่งที่เด็กใหม่ยังต้องเรียนรู้ แฟนคลับชาวไทยต้องภูมิใจ NootsaraTomkom คือนักวอลเลย์บอลหญิงไทยคนแรกที่มาสร้างชื่อในลีก PVF ของสหรัฐอเมริกา และไม่ได้มาแบบเล่นๆ แต่มาแบบตัวจริงเสียงจริง ติดอันดับทั้งแอสซิสต์ทั้งรับลูกตบ และยังได้รับการยอมรับจากนักข่าวและแฟนวอลเลย์บอลทั่วอเมริกา และยังทำผลงานได้ระดับหัวแถว ทั้งที่ต้องแข่งกับนักกีฬาระดับชาติจากทั่วยุโรปและอเมริกา เจเจไม่ใช่แค่นักกีฬาที่เก่ง แต่เจเจคือแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ว่า ถ้ามีวินัย ฝึกซ้อม และรักในสิ่งที่ทำ เราก็สามารถไปไกลได้แบบเจเจ ผลงานของเจเจใน PVF สองพันยี่สิบสี่ คือเครื่องยืนยันว่าตำนานยังหายใจ และยังเดินหน้าสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการวอลเลย์บอลไทยได้ภาคภูมิใจ ต่อไปครับเรามาดูสถิติทั้งหมดของเจเจนะครับกับซานดิเอโกโมโจในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นจุดแข็งหลักสมฉายาเซตเทพจำนวนเซตที่ลงเล่นนะครับเจเจเล่นไป แปดสิบแปด เซตจำนวนแอสซิสต์ เก้าร้อยสามสิบสอง นะครับค่าเฉลี่ยต่อเซต สิบจุดห้าเก้า นี่คือหมวดที่นุศรานะครับยังคงโดดเด่นเหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นเธอเป็นหนึ่งในสามเซตเตอร์ที่ทำแอสซิสต์สูงสุดของลีกค่าเฉลี่ยเกิน สิบ ต่อเซตถือว่าสูงมากบ่งบอกถึงความแม่นยำและการควบคุมเกมที่ยอดเยี่ยมยืนยันกับตำแหน่งเซตเตอร์อันดับต้นๆของโลกได้เลยสอง การรับลูกตบนะครับหรือว่าการขุดบอลเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับจำนวนการรับ สองร้อยเจ็ดสิบ ค่าเฉลี่ยต่อเซต สามจุดศูนย์เจ็ด ถือว่าสูงมากสำหรับผู้เล่นเซตเตอร์เพราะปกตินะครับการขุดบอลจะเป็นของลิเบโรหรือว่าตัวรับอิสระเธอติดอันดับ สิบ ของลีกเป็นหลักฐานว่าความเข้าใจเกมและการอ่านทางลูกตบของคู่ต่อสู้นั้นนะครับแม่นยำและยังคงความคล่องตัวได้ดีแม้อายุจะใกล้เลขสี่แล้วการเสิร์ฟเอสนะครับเจเจทำไปทั้งหมด แปด เอส เฉลี่ยต่อเซตนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า แม้ไม่ใช่จุดเด่นหลักนะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีเพราะเสิร์ฟเอสในจังหวะสำคัญสำคัญนั้นสร้างแรงกระตุ้นให้ทีมได้โดยเฉพาะเมื่อเกิดจากผู้เล่นที่ไม่ได้เน้นนะครับเกมเสิร์ฟเป็นหลักแต้มจากการรุกเจเจทำได้ เจ็ด แต้มเปอร์เซ็นต์สำเร็จนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เจเจนะครับไม่ได้เป็นตัวจบสกอร์หลักแต่เมื่อมีโอกาสรุกก็ยังพอสร้างความกดดันได้บ้างการมีคะแนนจากการโจมตีนะครับและประสิทธิภาพสูงกว่าศูนย์ถือว่าเป็นโบนัสจากผู้เล่นตำแหน่งเซตเตอร์มาถึงคะแนนจากการบล็อกนะครับเจเจทำได้ ห้า คะแนนเฉลี่ยต่อเซตนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก ถึงจะไม่ใช่สายบล็อกโดยตรงนะครับแต่นี่ก็เป็นสัญญาณว่าเจเจยังสามารถมีส่วนร่วมในเกมป้องกันบริเวณหน้าเน็ตได้ซึ่งสะท้อนถึงการยืนตำแหน่งและความเข้าใจเกมที่ดีคะแนนรวมนะครับ ยี่สิบ คะแนน จากการโจมตี เจ็ด เสิร์ฟ เอส แปด บล็อก ห้า นะครับเฉลี่ยต่อเซตจะตกอยู่ที่ ศูนย์จุด สองสาม ยี่สิบ แต้มจากผู้เล่นที่ไม่ได้เน้นทำคะแนนโดยตรงเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจและทุกแต้มของเจเจนะครับก็มักเกิดในจังหวะสำคัญเพิ่มความมั่นใจให้กับเพื่อนร่วมทีม NootsaraTomkom ยังคงโชว์ความครบเครื่องสมกับประสบการณ์ระดับโลกทั้งการเซตการอ่านเกมการรับและความนิ่งในการอ่านเกม จุดเด่นของเจเจนะครับความสม่ำเสมอการตัดสินใจรวดเร็วและความเป็นผู้นำในสนามสถิติเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่แค่บอกว่าเธอยังเล่นได้แต่เป็นการยืนยันว่าเธอยังคงเป็นหนึ่งในมือเซตที่ดีที่สุดของลีกผลงานของเจเจนะครับใน PVF สองพันยี่สิบสี่ คือเครื่องยืนยันว่าตำนานยังหายใจและยังเดินหน้านะครับสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการวอลเลย์บอลไทยได้ภาคภูมิใจ ผลงานของเจเจนะครับที่มีโอกาส return ได้กลับมาเล่นนะครับใน PVF โดยสังกัดใหม่คือโคลัมบัสฟิวรี่เจเจนะครับลงไปสองนัดเจเจลงเล่นแปดเซตนะครับแอสซิสต์หกสิบครั้งเฉลี่ยต่อเซต เจ็ดจุดห้าศูนย์ เจเจยังทำหน้าที่มือเซตหลักได้ดีนะครับแม้ค่าเฉลี่ยจะลดลงจากฤดูกาลที่แล้วคือ สิบจุดห้าเก้า แต่ต้องพิจารณาจากจำนวนนัดและสถานการณ์ของทีมด้วยการรับลูกตบนะครับเจเจรวมทั้งหมดสิบแปดครั้งนะครับเฉลี่ยต่อเซต สองจุดสองห้า เจเจยังคงแสดงเห็นถึงความคล่องตัวในการเล่นเกมรับแม้จะลดลงจาก สามจุดศูนย์เจ็ด ในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ยังถือว่าโดดเด่นนะครับสำหรับผู้เล่นตำแหน่งเซตเตอร์เซิร์ฟ เอซ เจเจทำไปหนึ่ง เอซ เฉลี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสาม ยังมีแต้มจากการเสิร์ฟ เอซ ให้เห็นนะครับแม้จำนวนน้อยแต่สะท้อนความหลากหลายในการเล่นเจเจนะครับไม่มีคะแนนจากการโจมตีเจเจไม่มีคะแนนจากการบล็อกการที่ไม่ได้ทำแต้มโดยตรงในสองนัดนี้ซึ่งอาจเป็นเพราะบทบาทใหม่ในระบบของทีมหรือแผนเกมนะครับที่เน้นให้เจเจคุมจังหวะมากกว่ารุกหรือบล็อกสรุปภาพรวมสองนัดแรกนะครับแม้จะยังไม่ใช่ฟอร์ม peak เหมือนปี สองพันยี่สิบสี่ แต่เจเจยังคงมีบทบาทในสนามและแสดงความนิ่งของผู้เล่นระดับตำนานการเซตยังคงแม่นยำนะครับเกมรับยังช่วยทีมได้และมีความหลากหลายในการเล่นต้องติดตามกันต่อว่าในแมตช์ถัดไปนะครับเจเจจะยกผลงานจนกลับมาติดท็อปลีกอีกครั้งได้หรือไม่ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ